สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory Isekai กันด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่ในเกม Slime เหมือนเดิม ในวันนี้เดี๋ยวเราจะ มาอธิบายถึงตัว skill ใหม่ของริมุรุ 3.5 ปีเนาะใน part ที่ 4 ที่เพิ่งเข้ามา ของ เมื่อวานนี้ตอนเช้าเนาะ9โมงก็เดี๋ยวเราจะทำการ อธิบายถึงการใช้งานตัวละครและ ตัว skill เนาะ และเดี๋ยวหลัง ช่วง กลางคลิปและท้ายคลิปจะเป็นการโชว์ วิธีการเล่นในส่วนของตัวริมุรุเนาะว่าทีม 3.5 ปีเมื่อครบทีมมันจะมี วิธีการเล่นหน้าตาประมาณไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ตัว ริมุรุกันเลย ในส่วนตัวของริมุรุเนาะมันก็จะมาให้เราเปิดกันเมื่อวันที่ 14ในส่วนของตู้ ของตัวริมุรุจะเป็นในส่วนของ part ที่ 4 อยู่ในส่วนของ part ที่ 4 ของทีมชาร์จ ล่าสุดอย่าง Spirit Master เนาะ ก็เป็น ตัวสุดท้ายแล้ว เป็นตัว DPS หลักของทีม ตอนนี้ก็มี drop rate อยู่ 6% เหมือนเดิม มีฟังก์ชัน skill ใหม่ก็จะอย่างที่เรารู้ๆกันก็คือการเปลี่ยนร่างเนาะ Transformation Skill เดี๋ยวเรามาดู ตัวละครกันเลยดีกว่านะครับ มาดูในส่วนของตัวละครกันบ้าง สิ่งที่เราจะเห็นอย่างแรกเลยคือ มันมีลูกเล่นใหม่เข้ามา เห็นไหมเป็นรูปไฟน่ะ คือเราสามารถเปลี่ยนร่างตัวละครได้ด้วย ที่เราอยากโชว์เห็นไหม เป็นตัวละครแรกเลยนะที่มีแบบนี้เนาะ คิดว่าอนาคตหลังๆเราอาจจะได้เห็นแบบนี้มากขึ้นเนาะในการเปลี่ยนรูปแบบ อย่างตัวละครอะไรประมาณนี้ ก็เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวละครกันเลย ตัวละครของริมุรุ Tempest Twin Shade เนาะก็จะมีในส่วนของที่ตัวละครเป็นธาตุดินเหมือนเดิม ก็คือเป็น DPS หลักก็คือของ meta นี้จะเป็นธาตุดินเนาะที่เลออนก็เป็นไปแล้ว แล้วก็มาต่อด้วยตัวของริมุรุจะเป็นตัวละครธาตุดิน สายเวท Tactical Type ก็คือสายชาร์จเนาะ เผ่าหลักก็เป็น Spirit Master ส่วนเผ่ารองค่อนข้างดีมากสำหรับตัวริมุรุเนาะเป็นติดเผ่าในส่วนของ Octagram Demon Lord และตัวของ Warrior Mind แล้วก็ Extended Champion ค่อนข้างจะดีนะ แต่เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีว่ามันจะสามารถไปเล่นในตำแหน่งอะไรได้บ้างเนาะกับทีมอื่นๆจะมีวิธีการใช้งานยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ด้วย อาวุธที่ใช้งานจะเป็นดาบ ทีมนี้จะเป็นนักรบภูตเนาะจะใช้ดาบยาวทั้งหมดเลย ดาบเล็กอะจะเป็นซอสหมดเลยเนาะ มาดูในตัวส่วนของ ulti ก็เข้าใจง่ายๆเลย ไม่มีอะไรไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยก็คือทำ damage เดี่ยว 600% แค่นั้น เมื่อ ulti ครบ2หลอดเป็น EXO ก็จะได้คูณอีก 1.5 แค่นั้นเลย ที่น่าสนใจมันจะอยู่ตรงส่วนของตัว skill เนาะที่รอบนี้มาถึง3 skill เลยเพราะว่า skill แรกมันจะแบ่งเป็น2สายก็คือของก่อนการแปลงร่างและ หลังการแปลงร่างเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูที่ตัวของ skill กันเลย skill ที่1 Unyielding Future ก็คือ skill ที่เรารู้ๆกันก็คือมันการเปลี่ยนร่างเนาะ skill ที่1ก็คือใช้การแสดงออกขั้นสูงสุดกับตัวเองก็คือการเปลี่ยนร่างนั่นแหละ มันจะเปลี่ยนร่างตัวเองได้3 turn ตอนหนึ่งการใช้งานเนาะหนึ่งการใช้งานตอนหนึ่งการต่อสู้การหนึ่งการต่อสู้เราจะใช้งานได้ครั้งเดียว แล้วก็จะมอบสถานะ Ultimate Manifestation ประมาณนี้ก็คือการเปลี่ยนร่างอะแหละเปลี่ยนร่างเป็นร่างมืดอะอีกร่างหนึ่งเป็นร่าง Ultimate ก็พอเราแปลงร่างเสร็จปุ๊บ ลูกแก้วของตัวเราเองอะจะเปลี่ยนเป็นลูกแก้วรุ้งทั้งหมดเลย ลูกแก้วของตัวริมุรุเองอะเนาะจะเปลี่ยนเป็นลูกแก้วรุ้งทั้งหมดเลยแล้วก็เพิ่มความเสียหายของลูกแก้ว ulti ของตัวเองอีก120ต่อ stack แล้วก็ 120% เนาะต่อ stack แล้วก็ ขณะอยู่ในสถานะของ ultimate ร่าง ultimate อะ skill นี้จะเปลี่ยน ไปเป็น ไอ skill ตัวที่เราแปลงร่างอะมันจะมี skill เพิ่มมาก็คือ after ultimate ก็เป็น skill นี้มันจะมี skill เพิ่มเข้ามาพอเราเปลี่ยนร่างแล้วมันจะเป็น skill นี้Undying Future เนาะ แล้วก็ มันจะ ได้ skill พิเศษมาหลังจากการแปลงร่างพอเราแปลงร่างเสร็จปุ๊บมันจะเป็นได้ skill ultimate มา ไอ skill ตรงนี้ after ultimate อ่ะมันมีความสามารถเมื่อเรากดใช้อีกครั้งหนึ่งในร่างที่เป็นร่าง ultimate อ่ะมันจะทำการลดต้านจุดอ่อนลงของเป้าหมายอ่ะ300แต่เป้าหมายเดี่ยวเนาะ ลดเป้าหมายเดี่ยวลง300ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควร1 turn cost ที่ใช้50ต่างกับตอนแปลงร่างเนาะเพราะว่าตอนแปลงร่างเราใช้แค่30พอหลังแปลงร่างเราจะใช้เพิ่มอีก50ตีว่า skill นี้จะใช้อยู่ที่ประมาณ80 cost skill เนาะ แล้วก็ ไม่มีอะไรละประมาณนี้สำหรับตัว skill เนาะก็แค่แปลงร่างได้ตัวของ ulti เปลี่ยนลูกแก้วเป็นโซลุงทุก3ทุก turn มันอยู่ได้3 turn เนาะ แล้วก็มีในส่วนที่ว้าวสำหรับตัว skill แรกก็คือหลังเราเปลี่ยนร่างเสร็จก็จะมีในส่วนของลดต้าน จุดอ่อนอีก300อันนี้ค่อนข้างน่าสนใจค่อนข้างดี มาดู skill ที่2 skill ที่2จะค่อนข้างแปลกนิดนึงที่แบบว่า เขาคงกลัวให้มันจะว่ามันจะแรงเกินเนาะเขาก็เลยทำ skill ออกมาเป็นแบบนี้ skill 2โอกาสในการใช้งานสถานะความทะเยอทะยานของตัวหลอดก็คือ 100% มันจะให้อารมณ์เดียวกับตัว skill ของDiablo Commander ถ้าใครเคยเล่นทีม Commander มามันคือ skill ล้าง debuff ของตัวเองเนาะ แล้วก็อาจจะมี ลดต้าน ulti อะไรพวกนี้ก็ตามเข้ามาแต่เนี้ย มันก็เหมือนกันเลยไม่ต่างกับตัวของ Diablo เลย ก็ทำให้เราสามารถยกเลิกเอฟเฟกต์อ่อนแรงบางอย่างได้2 turn และเมื่อสิ้นสุด turn ของศัตรูจะลดต้านความเสียหายของ ulti เป้าหมายลงทั้งหมด จนสิ้นสุดการต่อสู้ 10% ไม่จำกัดนะ stack ได้เรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนลูกแก้วมันก็มีข้อดีในส่วนนิดหน่อยที่ต่างจากตัว Diablo ของตัว skill ของ Diablo มันจะเป็นการ ที่จะเร่งเกจ ulti ของตัวเองขึ้นมา 20% แต่อันเนี้ยของ Rimuru มันจะต่างกันตรงที่ไอเอฟเฟกต์ตรงเนี้ยมันจะถูกเปลี่ยนไปเป็น เปลี่ยนลูกแก้วที่ไม่ใช่ลูกแก้วสีน้ำเงิน นะ เปลี่ยนลูกแก้วที่ไม่ใช่ลูกแก้วสีน้ำเงิน2ลูกให้เป็นลูกแก้วสีน้ำเงินในช่วง turn ถัดไปก็คือ เมื่อเรากดใช้ skill นี้ไปแล้วปุ๊บมันจะมีออร่าขึ้นแล้วพอใน turn ถัดไปลูกแก้วที่ไม่ใช่ลูกแก้วสีน้ำเงิน มันจะถูกเปลี่ยนให้เป็นสีน้ำเงิน2ลูก ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วเขียวหรือสีส้มเนาะมันก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็น2ลูกแค่ turn นั้น turn เดียว แค่นั้นเลย cost ที่ใช้งานก็คือ0ตัว skill จะเป็นประมาณนี้เนาะ ไอตัวเปลี่ยนลูกแก้วเนี่ยมันจะให้คล้ายๆ ให้ feel คล้ายๆกับตัวของ Protect Himmel สำหรับคนที่เคยเล่นของตัวทีมฟรีเลนเนาะ Himmel มันจะมีการเปลี่ยนลูกแก้วให้ใน turn ถัดไป อ่ะมันจะอารมณ์เดียวกันเลย แค่เปลี่ยนเป็น2ลูกเป็นสีน้ำเงิน ประมาณนั้นสำหรับ ตัว skill แล้วก็ True Attribute Unbound จะเป็นในส่วนของธาตุดินเนาะ 6-8 turn แล้วก็ได้ในส่วนของ Weak Point 1คูณ 1.2 แล้วก็ Super Weak Point อีก 1.3% ถ้าได้ damage เพิ่มในช่วง turn 6 ถึง turn ที่ 8 ส่วน trait ก็ถือว่าดี แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ามันเป็นการเร่งเกรดแต้ม skill เนาะแต่ถามว่ามีก็ดีไหมมันก็ดี เพราะว่า ทีมนี้ค่อนข้างใช้แต้ม skill ที่ค่อนข้างเยอะก็คือราวๆ450 แต้มเมื่อถึง turn ที่ 8 เนาะ คือมันต้องใช้ค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้สำคัญมากถึงกับต้องปลดดาวมานะ ประมาณนั้น ในส่วนของตัว การอธิบายถึงตัว skill ของตัวริมารุ ร่างใหม่ Twin Shade ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันในส่วนของ การ showcase ตัวละคร ทีม 3.5 ปีโดยที่มีตัวริมารุอยู่ในทีมเนาะ จะเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในส่วนตรงนั้นเลยนะครับ ก็มาต่อกันในส่วนของ การ showcase ตัวละคร ริมารุเนาะ ว่าเมื่อริมารุเข้ามาสู่ทีม 3.5 ปี เป็น full team ของ Spirit Master มันจะมีปัญหน้าตาประมาณไหน เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันในส่วนของ ระดับไดแล้วกัน เพราะว่า Inferno มัน damage มันเกินแล้ว แต่เดี๋ยวเราจะเล่นในส่วนของได2ให้ดูเลยแล้วกัน ได2ตัวเลือดบอสมันจะอยู่ที่ น่าจะประมาณ 60 ล้านได้เนาะ ที่เราจะต้องทำเลือดมันอยู่ที่105 ล้าน เลือดมันอยู่ที่105 ล้านในส่วนของได2ได2เลือดอยู่105 ล้าน เราต้องทำให้ถึง105 ล้านเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมเนี่ยมันจะถึงไหม เรามาดูกัน อันนี้จะเป็นการ showcase ของทีม Spirit Master แบบ Full Team เรามาดูกันว่า Full Team จะมี การทำ damage ได้ประมาณที่เท่าไหร่ เนาะ ค่อนข้าง รูปแบบการเล่นค่อนข้างไม่ได้ fix มากมายเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวเราจะ ทำการส่งตัวของเดี๋ยวเราเอารีทัชอะ เริ่ม turn แรกเราก็จะรีทัชเปลี่ยนลูกแก้วก่อนอันนี้ เป็นวิธีการเล่นแบบ full team เนาะ ส่งตัวของ ริมารุลงมา กด skill ที่เป็นตัวล้าง debuff เพราะว่าเราจะให้ turn หน้าได้รับการเปลี่ยน soul ลูกแก้ว2ลูกใน turn หน้าเลย turn หน้าเราจะได้มีลูกแก้วใช้เนาะ ในการเปลี่ยน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ จริงๆเราจะตีเลยก็ได้นะ เดี๋ยวเราตีเลย เลือดบอสมันอยู่ที่ประมาณ105ล้าน สำหรับได2เห็นไหมสังเกตว่า ไอ้ที่เราทำกดออร่ามามันจะเปลี่ยนโซลูกแก้วให้เราแล้วก็2ลูก แล้วก็มีการแปะ debuff ในส่วนของตัวลดต้าน ulti เนาะ 10% stack เรื่อยๆอ่ะ ทีนี้ ลูกแก้วมันครบอยู่แล้วเนาะเราจะส่งตัวของเวลซาร์ลงมาแล้วกันเพราะว่า เราต้องการ debuff เราจะแปะ debuff ในส่วนของตัวน้ำแข็งของเวลซาร์ เราต้องการในส่วนของ Stun Strike เนาะตรงนี้ ก็ เดี๋ยวเรากด protect เลย แล้วก็เรากด มันน่าจะอยู่ได้ประมาณ2 turn ไม่เป็นไรเราก็ตีเลยแล้วกัน เพราะเดี๋ยว turn หน้าเราใช้ในการเปลี่ยนไอ้นี่เอา นะให้เอฟเฟกต์มันทำงาน2 turn ก่อนออร่า บอสมันจะตีค่อนข้างแรงนะด้วยความที่มันเป็นได2แต่ถ้าเรากด protect เรื่อยๆมันจะมีการ regen เลือดทุก 30% อยู่แล้ว น่าจะพอสู้กันไหวอ่ะ พอเป็นอย่างนี้เราจะกดตัว skill ของโจร ทึบ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งตัวของ เดี๋ยวเราจะน่าจะต้องส่งตัวของรีทัชลงมาก่อน มาเปลี่ยนลูกแก้วแล้วกัน เราจะใช้ ulti ริมารู้ไปเลยเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยมาเก็บตามเก็บทีหลังเนาะ ตอนนี้เราต้องการเกรดก่อนอย่างแรก กดไปเลย protect 2 stack ที่เราต้องกด protect ซ้ำๆเพราะว่าเนื่องจากมันให้ตัว ค่า MATK เนาะ AP ATK กับ MATK 20% ได้ไม่จำกัดเนาะเราก็จะ stack ไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆ เห็นไหมสังเกตไว้ว่าแต้มมันจะเต็มเลย ulti ริมูรุช่วงแรกๆเราก็สาดไปได้เลยนะเพราะว่าเราสามารถเก็บในช่วงหลังได้ มีการเด้งเลือดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปกลัวเลือดลด แล้วก็ เรากดออร่าทีหนึ่ง แล้วก็กด debuff ของตัวเวลซาร์ มันอยู่ในช่วง turn ที่4เนาะ ก็ เดี๋ยวเราจะ เราปิดลูกแก้วก่อน ก็เดี๋ยวเราเลออนออก เล่นเกียร์หน่อยนึงแล้วก็เอารีทัชลงมา จริงๆมันต้องเอารีทัชลงมาก่อนเนาะเพราะเราต้องเอามาปิดลูกแก้วไม่เป็นไร อันนี้มีเล่นพลาดไปบ้าง แต่คร่าวๆมันจะประมาณนี้แหละ
あれ、終わりますか？つまらないのね。
เราเปลี่ยนลูกแก้วตีอีกทีหนึ่งแล้วก็ กด debuff เหมือนเดิมแปะไป เปลี่ยนลูกแก้วไว้ใน turn หน้าด้วย turn หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราส่งตัวของ โจรลงมาแทนมาเก็บ ulti หน่อยแล้วก็ มันเข้าสู่ turn ที่5เนาะ เดี๋ยวเราจะส่งตัวเลออนลงมาก่อนเรามาเก็บ ulti หน่อยสักหน่อยนึง นี่เราเร่งเกตหน่อยเราจะสาด ulti ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเร่งเกตให้ ใน turn หน้า โอเค pattern ในการเล่นมันจะเหมือนกันแค่ช่วงแรกๆเนาะช่วงหลังๆเราอาจจะต้องพลิกแพลงหน่อยหนึ่งแต่ตัวในส่วนของเวลซาร์แล้วก็ต้องในส่วนของตัวโจรเราจะต้องเก็บ stack อยู่เรื่อยๆเนาะในส่วนของตัว ulti มีโดน debuff บ้าง แล้วก็มีการ generate เลือดอยู่แล้ว โอเคเปลี่ยนลูกแก้ว2ลูกจากตัวริมารุเนาะแล้วก็ กดไปแล้วก็ เราริมารุแทนตัวของ เพื่อกดเปลี่ยนลูกแก้วใน turn นี้เพื่อ เอารีทัชลงมาแก้ไขปัญหา โอเค เลออนก็จะน่าจะได้ ulti ครบ2หลอดพอดีเนาะ โอเคเห็นไหมเลออนจะได้ ulti 2หลอดพอดีแล้วก็ ทีนี้ มันเข้าสู่ turn ที่7เราจะส่งตัวลิลงมาแทนตัวของเลออน แล้วก็ทำการแปลงร่างเคนชินไปเลย เดี๋ยวจะแปะ debuff ไป1ที แล้วก็ เปลี่ยนลูกแก้ว ulti เนาะ
少しは覚悟しよう。
ก็ส่งตัวของ ลงมาแทน กด Protect คิดว่าแต้มมันจะเพียงพอเนาะ แต้มมันพอเห็นไหมพอดีเป๊ะ จริงๆเรากดออร่าได้อีก turn ไหม แล้วเดี๋ยวเราเช็คแต้มก่อนว่ามันพอไหม ถ้างั้นเรากด skill นี้ไปอีกทีหนึ่งเร่ง
調子がいいのかしら。
น่าจะ พอเรียบร้อย 446 แต้ม skill น่าจะได้อยู่ เกือบเต็มขาดไป 4 หน่วยไม่เป็นไร มันเราต้องการประมาณ 400 เนาะ
見て遊んでるよ。
โอเค
雄大。見てて。無駄ね。
อุ้ยเกือบตายโอเคไม่ตาย <laughs> มา เข้าสู่ turn ที่ 8 turn ที่เราจะเตรียมใช้ ulti ละ เดี๋ยวเราจะ ทำการแปะ debuff ก่อนเลยอย่างแรกเนาะ ไล่ในส่วนของตัว Agi Rate แล้วก็ลดต้าน Agi Rate อีก 100 อย่างละ 100 เนาะได้ Agi Rate ให้ตัวละครในทีมแล้วก็ลดต้าน Agi Rate อีก 100 แล้วตามด้วยในส่วนของตัว skill โจรก็คือเพิ่ม ATK ในส่วนของธาตุเนาะ100 ทุกธาตุเลยแล้วก็ในส่วน Agi Power อีก 100
やるじゃない。
แล้วเราก็จะกดในส่วนของตัวนี่ ในส่วนของ Awakening ในส่วนของตัว Stun Strike อีก 10% กดไป
やるじゃない。
แล้วก็ เดี๋ยวเราจะส่งตัวของ เลออนลงมาแทนของเวลซานเนาะ แล้วก็เพิ่มตัว ulti Increase Soul Combo ulti 111% แล้วก็ Increase Soul EX Combo Soul เนาะอีก 111% ก็คือ ulti 1หลอดและ ulti 2หลอดแรงขึ้นอย่างละ 111 แล้วก็ตามด้วย skill สุดท้ายที่หลังจากการเปลี่ยนร่างมาเนาะมันจะเปลี่ยน skill ใหม่เป็น skill ของ ไอตัวลดต้านธาตุ Weakness Resist อีก 300% ตรงนี้ เรากดใช้ไปเห็นไหมมัน skill มันจะพอดีประมาณมันจะราวๆ400อ่ะเนาะ กด buff เอา Attack มา 20%
私のつもりか。
แล้วก็ เราจะมาดูกันว่า damage ที่จะทำได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ก่อนที่เราจะไปดู damage เราจะดูในส่วนของตัว buff ก่อนว่ามันติดอะไรมาบ้างสำหรับตัวริมารุเนาะ ก็จะมีในส่วนของ Attack 37% Def 28% เนาะ เพราะมันตัวการ Agilate มันจะเอา Def มาคูณ เอามาคูณด้วยเนาะ มี Stun Strike อีก 50% PATK MATK ได้อยู่ที่ 180 ใครใส่3ฐาน3ฐานเสือครบมันจะเกินมันจะทะลุ200ไปแน่นอนนะ ในส่วนของตัวไอ การกด Protect เนาะยังก็ทะลุ 200 แล้วก็ในส่วนของ Weakness Strike ได้อยู่ที่ประมาณ 175% Agilate 100 Agit Power 100ท่าต่างๆ พวก Space Attack อะไรพวกนี้ Earth Attack ที่เราต้องการ 100 เนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ buff Protect เนาะกับ Ultimate Form แล้วก็ในเราเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของตัวมิริมนาวากันว่ามันโดนอะไรบ้าง โดนในส่วนของลดต้าน ulti 52% แล้วก็จะโดนในเรื่องของ Agit Resist ลดต้าน Agit อีกประมาณ 130% เนาะในส่วนของ Agit Resistance แล้วก็โดนในส่วนของ Weakness Resist อีก 390% อ่ะประมาณนี้ อ่ะเรามาดูกันว่า damage จะอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะเปิดด้วยโจรก่อน และตามด้วยการตีธรรมดาของริมารุ เราจะดู damage เนาะว่าตีธรรมดาได้เท่าไหร่ด้วย แล้วก็ ulti แล้วก็ให้เลออนเป็นคนปิดแล้วกัน เพราะว่าเราต้องการดู damage เผื่อบอสมัน ตายก่อน กันพลาด เราเปิดด้วยโจรก่อนเนื่องจากว่าตัวของโจรมันจะมี buff เพิ่ม Weakness Strike อีกเนาะ ในส่วนของ ulti เราดูโจรก่อนแล้วกัน โจรก็จะเป็นการ buff เนาะ buff ให้กับทีมสำหรับ Weakness Strike ก็ทำให้ตี จุดอ่อนแรงขึ้นอีก 20% เพราะว่ามันไม่ได้คูณ 2 มันหลอดเดียว ก็ buff ให้สำหรับตัวริมารุได้ Weakness Strike แล้ว เรามาดูริมารุตีธรรมดาเท่าไหร่ ตีอยู่ที่ 2 ล้านเนาะ มาดู ulti ริมารุกันว่า ร่าง ultimate ที่เราเปลี่ยนร่างมาแล้วริมารุจะตีที่เท่าไหร่
二度と戻れぬ過去のために。フュージョン。これでいい。これが正しい。
114 ล้านครับผม เลออนไม่ได้ออกโรงเลย <laughs> อันนี้คือ damage ที่เราเล่นพลาดไปด้วยนะ ถ้าผมเล่นไม่พลาด turn หนึ่งน่าจะแรงกว่านี้ น่าจะทำ ATK ได้ถึง 200 เนาะ แล้วเรา ทำ ATK MATK น่าจะอยู่ได้ประมาณ 200 แล้วก็ damage น่าจะมากกว่านี้อีก น่าจะเกือบถึง 120 ล้านได้ อ่ะ นี่ก็เป็น damage ของ ผู้เล่นใหม่เลยผู้เล่นใหม่ที่จะสามารถทำ damage ของทีมนี้ได้จะได้ประมาณอยู่ราวๆนี้แหละ damage จะอยู่ราวๆนี้เลยสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็น ID บ้านน้อยเนาะ ก็ประมาณนี้ละกัน เพื่อนๆก็เห็นแล้วเนาะว่ามันทำ damage ได้ประมาณหนึ่ง ระดับ อ่ะบ้าน 20,000 ก็อยู่ราวๆ เป็นทีมน่าจะเป็นทีมชาร์จทีมแรกที่ผู้เล่นใหม่สามารถดัน damage ได้ถึง100M เนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน เพื่อนๆก็เห็นไปแล้วเนาะว่า ทีมที่ full team แล้วสำหรับตัวของ ริมุรุเนาะการ showcase ของตัว ริมุรุที่อยู่ในทีม 3.5 ปีที่เป็นทีม Spirit Master ร่างเกาะพูดอะ เวลาครบทีมแล้วมันมีหน้าตาประมาณไหนแล้วก็วิธีการเล่นเล่นยังไงบ้าง เนาะ ถ้าวิธีการกด skill วิธีการใช้ skill ต่างๆก็สอนไปแล้วหมดแล้วเนาะ ก็ยังไม่ใช่ทีมที่ damage แรงที่สุดเนาะเดี๋ยวอาจจะมีให้เห็น อีก รูปแบบทีมหนึ่งแต่อาจจะได้ไปเห็นในส่วนของ Jubilee แทน ในวันนี้ก็ เป็นในส่วนของ Beatdown Battle ระดับได2เนาะที่มาโชว์ว่ามันสามารถปิดจบเลือดบอสในส่วนของ105ล้านได้ ด้วยID ใหม่ๆเลยเนาะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็สามารถทำได้ด้วย damage 100ล้าน ก็ ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแรงระดับหนึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่เลยก็เป็นทีมที่ไม่ได้เล่นยากเหมือน3ปีเนาะ ก็ มาเปิดกันแล้วกันไอทีม 3.5 ปีเพื่อนๆก็มาลองเล่นกันได้นะ ในส่วนของทีม Spirit Master นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยไว้ คลิปหน้า อาจจะมาเป็นทำเป็น Jubilee เนาะให้เห็นว่าทีมนี้มัน ยังรีด damage ไปต่อได้นะ คิดว่านะก็ถ้าชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไว้เดี๋ยว คลิปหน้าจะมาต่ออาจจะมาต่อให้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม